สวัสดีค่ะ วันนี้ญาติญาติของ KhunYaTuaLek ที่มาจากกรุงเทพ ช่วยกันเตรียมอาหาร เตรียมสิ่งของเพื่อที่จะไปทำบุญที่วัดค่ะ นี่มีเตรียมอาหาร ก็อาหารน่าจะ 2-3 อย่าง แล้วก็มีขนม มีผลไม้มีข้าวเหนียว นี่เตรียมข้าวเหนียวกันใหญ่ มีผลไม้ มีขนม มีเทียน มีดอกไม้นะคะ แล้วก็มีปัจจัยเพื่อที่เราจะเอาไปถวายพระ ถวายวัดนะคะ แล้วก็อันนี้ยังเตรียมข้าวเหนียวกันอยู่ ขยันขันแข็งกันใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายเห็นไหมคะ รูปแบบที่เราเตรียมเดี๋ยวจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นทำแบบชาวเหนือนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปถวายที่วัดค่ะ หลังจากนั้นช่วงบ่ายช่วงเย็นนี้ KhunYaTuaLek จะพาไปเยี่ยมชมธรรมชาติ กลางทุ่งค่ะ ที่อิ่มนาตาสีนะคะ เป็นกระโจมที่พักกลางทุ่ง สวยงามมากเห็นไหมคะ วิวพระอาทิตย์สวยงามมากค่ะ เราจะไปชมวิวพระอาทิตย์กันค่ะ มีกระโจมที่พักด้วยนะคะ มาพักได้ บรรยากาศสวยงามล้อมรอบด้วยภูเขา แล้วก็มีทุ่งการเกษตรของชาวบ้านนะคะ เราจะได้ชมเกี่ยวกับสวนการเกษตรของชาวบ้านด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะคะ แต่ก็ยังมีสวนเกษตรให้ชมอยู่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ วิวสวยมากเลย พระอาทิตย์สวยสุดๆเลยค่ะ พวกเราชอบกันมากเลย เราตั้งใจมาดูพระอาทิตย์นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นวิวที่ธรรมชาติจริงๆ ไม่มีการปรุงแต่งนะคะ สวยงามค่ะ ค่ะ วันนี้ KhunYaTuaLek ก็คงจะให้ชมพระอาทิตย์ แล้วก็วิวแบบบ้านๆ ที่หาดูได้ไม่ง่ายนะคะ แต่สวยงามมาก ขอบคุณมากๆที่รับชม Thank you so much.